เปิดตำนาน ตอนอายุแปดขวบ ครอบครัวของฉันย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรไม่หนาเกินหนึ่งร้อยคน เหตุผลที่ทำให้เมืองนี้ค่อนข้างมีคนอาศัยอยู่น้อย เพราะเคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ บ้านจำนวนมากถูกไฟไหม้จนหมดเหลือเอาไว้เพียงเศษซากถ่านดำๆเป็นตอตะโก เหลือปล่อยร้าง กลายเป็นซากที่ค่อยๆผุพังไปตามกาลเวลา คืนหนึ่ง ฉันได้ยินพ่อกับแม่พูดถึงเสียงสุนัขที่เห่าตลอดทั้งคืน จนมันไปรบกวนการพักผ่อนของพวกท่าน ด้วยความไร้เดียงสา ฉันเลยแอบออกไปจากบ้านในตอนดึก เพื่อตามหาเพื่อนบ้านที่มาของเสียง ขณะที่กำลังเดินไปมารอบๆ มีผู้หญิงสูงอายุนั่งอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ถามว่าฉันมาทำอะไรมืดๆคนเดียว ฉันเลยเดินไปหาเธอ และถามว่า รู้เรื่องเสียงสุนัขที่เห่าทั้งคืนบ้างหรือเปล่า เธอยอมรับว่ามันเป็นสุนัขของเธอ พร้อมกับขอโทษและรับปากว่าจะพยายามไม่ให้มันเห่าอีก พอพูดจบ เธอก็เอาขนมมาให้ฉัน จนเต็มกำมือ เหมือนกับเป็นสิ่งตอบแทนคำขอโทษเล็กๆน้อยๆ ฉันดีใจมาก รีบรับถุงขนมมา แล้วเดินกลับบ้าน ด้วยความสบายใจ พร้อมกับกินขนมไปด้วย เมื่อกลับถึงบ้าน ฉันบอกพ่อกับแม่ว่า ได้พบกับเจ้าของสุนัขแล้ว เธอรับปากว่าจะช่วยทำให้มันเงียบ และบอกพวกเขาว่าบ้านหลังนั้นอยู่ที่ไหน พ่อกับแม่มองหน้ากัน ดูพวกท่านสับสนมากก่อนที่จะบอกว่าตรงที่ฉันบอกไม่มีบ้าน ฉันก้มลงไปหยิบถุงขนมขึ้นมา เพื่อจะเป็นหลักฐาน แต่ปรากฏว่าขนมจำนวนมากนั้นหายไปจนหมด ราวกับไม่เคยมีอยู่ เพื่อให้หายข้อสงสัย พวกเราตกลงกันว่าจะไปดูบ้านหลังนั้นกันในตอนเช้า วันรุ่งขึ้น พวกเราเดินไปที่บ้านหลังนั้นด้วยกัน แต่เมื่อไปถึง มันไม่มีบ้าน มีเพียงรั้วกับซากของบ้าน กองอยู่บนพื้นที่มีวัชพืชขึ้นทั่วไปหมด ฉันยังคงอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ และรู้สึกหนาวสันหลังทุกครั้งที่เดินผ่านอดีตบ้านหลังนั้น